บทที่สิบบทสุดมาสมัยสุดเอวามีสุดตังเอกังสมมายังพระกวาตเกสุวิหารติกะเปโรตุตมิงมหาวเนมาตาพิคุอังเคนะติเติปจามาเตหิพิคูสเตหิตะเปหวะอารหันเตหิตาตาหิเจโลกตาตุหิเตวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาโหติพระกวนตังทัศนายาพิคุสังคันจาราดโคจาตุนังตุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาะโหติอายังโค พักวาตะเกตุอิหารติกะปิโรตุตะมิงมาวะเนมาตาภิคุตังเคนะติดทิงปัญจามาเตหิภิกข right? ุสเตหิตาเปวะ่าอ uh ัลหันเตหิท่าไหิจัโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะตันิปติตาหุนติและขวันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมายามปิเยปิพักว่าพักวาเยนุปะตังกะเมยามะ ปุปะสังกะมิตาวาภิกะโวพระกวะโตสันติเกปัญจคาถาพาเสยยามาติอะระโกตาเทวตาพระเตยยาถาปีนะอามะภะลาโกริโสสัมมิมัชิตตังวา ปาหังปัสสาเลยปะปัสสาริตังวาปาหังกัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอ,อันตระหิตังหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุเรหังสุอาทโขเทวตาภะคะวะตังอภิวาเจตวะ เอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวโตรตันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสัมมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสัมมาคาตาอัคตัมหะอิมังธรรมมาสะมยังภกิกตาเยวะอปะลาชิตาถังคัน,นติอะระโขว อภลาเทวตาพระวัตโตสันติเกอิมังกระังอภัสสิตัตตาภิกขะโวโสกโสมาท่หังสุจิตังอัตตอัาโนอุชุกขมะกังสุตาลาธีวะเนตานิคะเนตวาอินทริยานิลักขันติปัญจิตาติอนาคุอภลาเทวตาพระวัตโตสันติเกอิมังกระถัง อภาติจิตตวากีลังจิตตวาปาลิทางอินคาคีลังโอหจจะมาเมชาเตจลันติตุตาวิมาลาจักขุมตาตันสุสันตาตุสุนาคเตอตะโกอลาเตวาตาเปะโกุนลตัิเก ยิ่งาการทางอภิเยกเกจ,จิพุทังสารนังคาตาเตเตนาเตแตมิม่สันติอปัยยภูมังอปะอ,อายะมานุสังอเทหังเทวกายังปะริโอเลสันติติอะตะโก พักวาพิขุอามันเตสิเยปุเยนะพิขวเวอเสสูงโลกะโลกทาทาตูสุทเทว,วตาสันนิปติตาห์นวที่ตัทธาตถาคาตังพัตนายาพิขุสังคัญจะเยปิเตกิขโวอเหสูงอัติสัมมาตัาตางอรหันโตสมัสสมมาทสัมพุทธาเตสัมปิ พระวันตานอะอัตะปาละมาเยว,วะเทว,วตาสันิปฏิตาเอหิสงเอเศยยะถาปิมยหังเอตาลหิจาลุปิเตพิกะเวขวิสันติอนาคตาัมตานงอะพระหันโตสัม,มาตพุทธาเตสัมปิ พระคัมภีตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาธนิปติตาอวิสันพระวิสันติเตะยะตาพิไมหังอัตตาท่หิอจิกิตามิพิกะเวเทวกายานังนามานิกิตามิพิกะเวเทวกายานังนามานินะเทวกายานัง นามาน an an ิเทลิสามิพิกเวเทวกายาดังนามานิตังสุทานาสุทุกังนามานาสิตกะโลทะพาสิสาสิเทสามิติพระวมพันเตติขูเตทิขูพระวัตโตปจัตโตตุมวิตาทัโวจา สีโรกะมนุกะสามิยะภูมมาตัสสิตาเยสิตาคิริขภลังอาหิตตัสตาภมาหิตาปุถุสิหะวะวะสัลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตานะสาสุตาวิปัสสัน นะานาวิลาพโยปัจจสัตเตยตวาว่านีกะปิทวะกะเวตัตโตอามัสยิสสะสาสาวะเกตะเตเนรัเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานะระพิคะโวเดชาอัตตะปะมะลุงสุตะวะพุทธัสสะสนาเตดัมปาตุนาหุยานัง อา마นุสานะทะนังอเปเกจตัตมัตสุขุงตาหัตตังอตัตต์ตต์ลิงตตังเอเกิตาหัตตังเอตาอา마นุสานามัต ตาสูงอเปเกนัตตามัตตาขุงทิสาตัปาปุตตาอหุงตันจัตป mm ังอภิญญาญาปวักกิตวะจะกุมาจะกโตอมาตยิตัตตาวเกตัจเนลเตเทวกายะอภิกันตาเทวิชาณธาวิขาวโเยโวหังกิตตยิสามิชิลาอนุปุปภะโส นะสหัสย่าวายาขาภุมมากะปิระวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสันติโนโมะนาอภิกามุงภิกขุนังตุมิจิงว่านังจะสาหัสจะสาหัสเอว่ามาตายะขานาวติวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสันติโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังตุมิจิงว่านัง ตาคิลาติตาหาสายาขายนาวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันดาวันโตแยะสันตินมุตตะมานะอภิกรรมุงพิกูนังถึงมิติว่านางอิเจเตโสลาตาหาสาแยะขานาวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันดาวันโตแยะสันตินมุตตะมานะอภิกรรมุงพิคูนังถึงมิติว่านางเวสาเมตตาปัญจสัตายกขานาวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันดาวันโตแยะสันตินมุตตะมนะอภิกรรมุพิคูนังถึงมิติว่านางบุมพิโรราชคะอิโก เวกุลรัสน์นิเวทนังปิญโยนังตรัสตาสหัสังยะขานังปะยิรูปะปะสติกุมกุมิโลราชคณิโกสปาก็จะมิติว่านางผู้ไมันจะที่สังราชาท่าตรัสโตภาสาสติทำ ขันทภานังอธิปติมาลาชายสันธิโตพุทธาปิตตสัพพะวอินทนามามาภลาอิทิมโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสันติโนมตมนาอภิกามุพี่คูนังถึปิจิงว่านางภาคีนันจัตทิสังราชวิรุณหะโหตับปะตัตับปะสาสีคุมพานธานังอธิปติมาลาชายสันธิโตพุทธาปิตตสัพพะวอินทนามามาภลา Iti manto juti manto wana wanto ya santino mana api kamung wiku nang semiting wanang Wancik manjati tang laja widu pakopat tatati nang Kadang hati peti maha laja ya santito Kutapi tatapa wo indana mama pala iti manto juti manto Wana wanto ya santino mota mana api kamung wiku nang semiting wanang Utalan jati tang laja kuwelo tapat tatati ยังไงนางที่เป็นมาราชายัศน์นติโถพุทธปิตาสพระโวอินทนนามาพลาอิทิมันโตชุดิมันโตวันนั้วันโตยศน์ติโนมุทัมนาอภิกามุภิกขุนนางจริงจริงว่านางกุเรมาติ่สังทารตะละโตตะกิเนนะกูเวโลปัจิเมนะวิรุนปะโขกูเวโลอุตตลังทิ่สังจัตตาโลเอมหาราชามัณตาจัตตุโรทิสา อัศลมาณาอตังสุเวนากะปิละวตาเวเตสังมายาวินาวิโนทาษาอาคูวันจานิกาตหามายากุเอนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสาหะจันทโนกามาเสโฉจะกินนุวัตุนิมัตุจะ นาโธโอวะมันโยจะเทวสุโตจะมาสาติตอลิจิตตเถโนโจาคันทัพโหนโรราชาเจนโนโทัพโหอาคูปัญจะ อิโคเจวะติมวะรูสุริยวัชตาเอเตจันเจจลาชาโนคันธภาสหะัาชุพีโมทันมานาอภิกาวุพิขูนางสิมิจิวานังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหาตัญจกาัำภาลัสกมราลัสสะตตาอาคูปายาคา ตหาะยาติพิยามุนาทัตรัะถาจะอาคูนาคายังกิโนเอราวันโนมหานาโคอโอปปาคัสมิติงว่านางเยานาคาลาเจตหาตา,ารันติทิปาทิชาปักภิกสุทธธัตขูเอเวหา จัตตาเตนัญหาเฉพาะตัจิตตละตุปันนาอิติเตตนามังอหายันตตานาคะลา ชาณะมาสิสุป,ปันาโตเขมามาสิพุททังสันหาหิวาจาหิอุปาหายันตาอาคาตุป,ปันนาจะนามากักกังสุพุทธังชีวาวชีวะหักเสนา ตามุทังอสุราสิตาหาตะโลวาสาวัเตเศติที่มันตย่า,าสันสิโนกาละกัญชามาหาพิสัมมาอสุราทานาเวขาสาคาสา,สาสเวปะจิตติสุจิติจะปะหาธาลาโตนามุจิตาหา ตะปัญจพรลิปุตตาอังตะเพเปโรจะนามากาสันในตะว่าพริงเถนังราหุพัฒนาอุปาคมุงสาะมะโยทานี้พันเตพิ่ขูนางจะไม่กินว่านาง อาโพจเทวาปฐวีตเตโชวายโยอะาฆะมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมยัตัสสาสาหะเมตตากาลุณากายิกาอากูเตวายะสันติโนท่าเสเติะักษะายาตเปนาวัติวันิโนอิทิวันโตชุติมันโตวันละวันโตยะสันติโนโมตมะนาอภิการมุงพิคุนางถึิพิฏควานังเวทูวะยะ เทวเทวาสะอะรีจอะอะอะตอมาจาัตุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาโคูปุรกิตาปุเรศญาสุสปนิสาเทวาสุริยมาโคูปุรกิตาหน้ัดนะ้าขับตานี่ยปุรกิตาวา่าอาคู วันทวารลาหกาวาสุนังวาสโวเตโสสะโกกับอาคะสุปุรินทโทท่าเสตเถท่าสากายาสเปนะวะติวันนี้หนอิที่มันตัวชุดิมันโตวันวันวันโตยะสต่เจ้วันถ้ามนนอภิกรรมมพิุ่นาสิมิติงวัานา อาถาคูสหาคูเทวีชาลามาเกลขารีวะอาลิตทากาจะโลชาจะอุมาปุนปานิภาสินวัลุนัสหาตธรรมมาจะอัจจุต้าจะอานิกาจาคาสุเรยาลุจิลาอาคูอาคู วะสะวะเนติโนท่าเตรเสรราคายะตะเป็นนวติวันนิโนติมันโตจุติมันโตวันหนาวันโตยะสันตินมวตัมะนาอภิกรรมุงพิภูนางคณิติกวันนางพิภูนะสัมมาณามหาสมมนา มนุษสามนุษสุตตาคิตตาปัทุติกาอาคูอาคูมโนปัทุติกาอาถาโกสะหาลาโยเทวาเยยะโลหิตัตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายาสันติโนเย ท่าเสตท่าสารกายาสเปนาวัติวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัตสินติโนมุตตะมนาอภิการมูริขคนางสมิตริงว่านางตุกากะลุมมหาอรุณาอาคุอะเวคานาสาต้ะโอคาตาคยยหาปามขาอาคุเทวาวิจักโนูอะฮามัตสาหะ อาลักขะคาขามิ谢谢 chairs, au, สักาจายาสันติโนฐานะยังอาคาปะชุนโนโอริสาอาพิวัตติทัาเสตเตทัาสารกายาเตเปนวัติวันทิโนอิทพิมันโตชุติมันโตนั่งวนโตยาสันติโนมุญธรมมนาอิกามุงทิ่ขู่นางสมิติงว่านางเขมิยารุติตายามากัตตะกัตตะกาจายาสันติโน สัมพิตากาลามาเสษษชาโชตินามาอาสาวานิม,มานะลตินโนอ,อาคูอาฐาคูปนิลานิม,มิตาท้าเสตท้าสาธากายะตะเบนวัติวัน,นินโนเอเิทิมันโตชุติมันโตนั่งวันโตยัสันตินมุนัมมานะพิกามงพิขูนังถิพิขิมวานัง ตัดเ,เ,เทวนิกายาตะเป็นวัติวนิโนยมันว่าเยน้าคันฉุนเยจันเยจะทิสตาตหาปุตขจติมักขีลังโอคะินนะมาณสัวังภะเขโมขนาตะลังนะาัง จันทัศจันทังวะอัตติตังสุธมัมมาปะตมปะตมะโตจะกุณุตตาอิทิมะโตาหาสัตันนังกุมภโรติโสจะโสปาฆะจะมิจิงว่านางตหาสัพพมะโต กานังมหาพมมาภิสติทัติอุปปันุชติมันตวันพิสมากายโยะสันติโสาเสเตอิสละอาคูปัจเจกาวาตวติโนเตจันเยจามัชโตอาคาอาริโตบาลิวาริโต เอาเตจะปะเตเปสะอ่ะพ uh, ja, uh, uh, ินอะพิกันเตจินเตเตเปสะพรมะเกมาลาเสนาอพิกามิปะภาษากันหัสะมันที sa, kan, ่ย eh, ังเอสะกันหัสะพันทสะอาลาเกน่าพันทะามักถูโว ตัมมันตาปารีวาเลต้ามาบูมุจิตาโกจินังอิติตัตามหาเสโนกันหะเสนังอเปศยิปาณีน,นาตตตามาหัจจะลังกัตตะาว่านางังเถระวังยะถาปาวุสโกเมโฟ สานะยันโตชังตวิจุโกตถาโสปจุทาวัตติโสกุตโอะัสยังวัเสตัญจัพพังอภิญญาะว่าว่ากิตวาจักุมาตโตอามันตัยตัสสาวะเกศาเนรติมาเตนาอภินันตาเทวิญาาณับพิขาว เบอาจะตัปปะกามลุงสุตวาพุทธศาสนาวีตะลาเคหิปะกามงเนสังโสนัมปิอิชยุงกับเภวิชตะหลังคามาอักพยาติตาญาสันติโนโสโมทันติ Taha puti, tawa kate, kete, kane ku,